จนมาบินหมดแล้วแค่บ่ได้มาหน่อไม้ฮวกเนาะค่ะนี่ค่ะหน่อหนึ่งโอ้ยหน่อบักใหญ่เลยค่ะหน่อหนึ่งนี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนแขมาแล้ว เจอกันที่ป่าไผ่อีกแล้วค่ะ <laughs> เจอกันที่ป่าไผ่อีกแล้วป๊าดพี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ผู้น่ะโอ้จนมาบินหมดแล้วแขบ่ได้มาหน่อไม้ฮวกเนาะค่ะนี่ค่ะหน่อหนึ่งนี่ค่ะหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งป๊าดเบิ่งค่ะเสียเบิ่งเนาะพู้นน่ะโอ้ยหน่อบักใหญ่เลยค่ะอืมนี่ค่ะอ่าหน่อบักใหญ่เลยสองอันแล้วค่ะสองอันแล้วมีอีกอันหนึ่งค่ะขึ้นไปสูงแล้วมั้งนี่อันนี้โอ้ยังบ่ทันสูงปานใดเอาได้อยู่เอาได้อยู่นี่ค่ะหน่อหนึ่งสิไปซ้อมเอาเนาะค่ะเนาะยาวก็ยามันเนาะเดี๋ยวสิไปซ้อมเอาเนาะค่ะนี่สามอันแล้วค่ะมีอีกบ่มีอีกบ่อ่านี่ได้หน่อหนึ่งป๊าดเห็นบ่ค่ะนี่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 อันบักใหญ่เลยตัวนี้ป๊าดก็อยู่ลึกแท้ก็สิเอาได้โอ้เราบินแล้วอ่าบินแล้วค่ะ บินแล้วก็ปล่อยเพิ่นบินไปเนาะบินแล้วค่ะหน่อเมื่อกี้นี่นี่ค่ะหน่อหนึ่งนี่ค่ะหน่อหนึ่งนี่ค่ะนำขึ้นไปหน่อนี้ฮอดไสแล้วนี่เด้ค่ะนี่หน่อที่น้องเก่งว่าเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะพี่เราก็ไปซ่อมเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะก็ยาวอยู่ค่ะ แต่ว่าสิไปซ่อมเอาเนาะอ่าพี่ๆนี่ค่ะมีอีกหน่อหนึ่งค่ะนี่นี่ก็บินแล้วนี่ค่ะค่ะปล่อยเพิ่นบินเนาะค่ะเนาะเพิ่นบินแล้ว บินลาดินไปสองหน่อแล้วมีอีกบ่เสียดายเด้ค่ะบ่ได้มาเนาะนี่ค่ะพี่ๆหน่อหนึ่งค่ะนี่ค่ะ สูงแล้วแต่ก็เอาได้อยู่ค่ะซ่อมเอาเนาะนี่ค่ะซ่อมเอายาวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ค่ะสิไปซ่อมเอาอืมคิดอยู่ค่ะว่าอั่นว่าเพิ่นจะบินเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นไผ่ป่าเนาะไผ่ฮวกเนาะค่ะ มันคือหน่อไม้หน่อไม้ป่านะคะก็คือแบบว่า พอฝนมาปึ๊บเพิ่นก็จะฟ้าวออกเลยค่ะ เพิ่นบ่แม่นไผ่ที่เราปลูกเนาะ ฝนมาปุ๊บนี่เพิ่นก็จะฟ้าวออกหน่อเลยค่ะพี่ๆเพราะว่ายังบ่เพราะว่าเพิ่นอยู่เป็นหน่อไม้ภูเขาเนาะค่ะ เอ้า พ้ออีกแล้วครับพ้ออีกแล้วนี่ค่ะ นี่เด้หน่อนี้บ่ทันใหญ่โอ้ยบ่ทันบินเนาะค่ะ นี่หน่อไม้ภูเขาเนาะค่ะเป็นหน่อไม้ภูเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฝนมาปุ๊บเพิ่นจะฟ้าวออกเลยค่ะฟ้าวออกฟ้าวบินเลยเนาะพี่ๆเนาะ นี่แหนงนี้ อันบักใหญ่เลย นี่ค่ะ เอาพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วค่ะพี่ๆนี่อันนึงค่ะ นี่ค่ะอันนึง นี่ค่ะบ่ทันได้ขึ้นสูงเนาะค่ะเอาได้เนาะหักวางนี่เนาะค่ะ นี่หักขอนี่เอา นี่ค่ะหักขอนี่เนาะ น้องแกจะเอาไปซ่อมเอาเนาะค่ะ ปาดมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วเบิ่งส่องเบิ่งข้างล่างก่อนเนาะค่ะมันยังบ่ โอ้ยยังมีหน่อน้อยๆแน่ๆก็มีอยู่ค่ะแต่ว่า แต่ว่าอั่น ฝนถิ่มเนาะค่ะ ฝนถิ่มช่วงก็เลย ฝนถิ่มช่วงก็เลยบ่ออกต่อเนาะค่ะพี่ๆวนมาทางนี้เนาะค่ะ อ่านี่เนาะพ้อแล้วเนาะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยกำลังงามเลย หน่อแบบนี้พอดีต้มกินกับแจ่วเนาะค่ะพี่แซ่บแบบนี้ เบิ่งอีกก่อนโอ้ยบินไปแล้วค่ะน้องเก่งบ่ได้มาเนาะ ที่เป็นที่เป็นเปลือกบานออกนี่ค่ะคือเพิ่นบินหมดแล้วเนาะค่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่ก่อนนี่ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วไปเอากันค่ะนี่เด้หน่อบักใหญ่หนึ่ง นี่ละค่ะนี่หน่อหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะโอ้แดดกระซองเนาะ นี่ค่ะได้สองอันเอ้าเห็นอีกแล้วค่ะพี่ๆหน่อหนึ่ง แค่มาแล้วมาแล้ว ค่ะแหนงนี่แหนงหน่อนี่หน่อนี่บ่แม่นแหนงหน่อนี่เว้าผิดเว้าผิด นี่ค่ะหน่อหนึ่ง อืมนี่หน่อบักใหญ่เลยค่ะตัวนี้ ป๊าดนี่ค่ะบักงามเลย หกขนาดนี้ค่ะพี่ๆว่าเป็นปลาเมซอนอีดีนะคะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยหน่อบักใหญ่เลยตัวนี้ กำลังพอดีเลยค่ะอันนี้ เอาพออีกแล้ว พออีกแล้วหน่อหนึ่ง นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เอาก่อนเด้อ เอาก่อนเด้อเอาก่อนเด้อ อือหือ โอ้หน่อนี้เนาะค่ะ หน่อนี้คือใหญ่มากเนาะ ป๊าดที่โธ่ เบิดนะคะเราคอยแต่ฝนเนาะ เราคอยฝนตกอีกเนาะค่ะพี่ๆบ่มีแล้วค่ะ ซุมนี้ก็บินไปแล้วนี่ค่ะหน่อนี้ก็บิน ข้างในนะบินแล้วเปลือกมันบานออกแล้วเนาะ พวกขึ้นไปแล้วพุ่น ก็ปล่อยเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบินเนาะ สรุปผลงานค่ะพี่ๆถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะเนาะหมานอยู่ค่ะได้บักหลายหนึ่งค่ะนี่ทางพุ่นอีกสองหน่อค่ะ ท่านได้มาร่วมกันเนาะอยู่ทางพุ่นอีกสองหน่อค่ะ แล้วแรงแล้วแค่หมานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ไปแล้วค่ะพี่ๆลาไปด้วยหน่อไม้สวยๆค่ะเบิ่งเลยค่ะ สวยงาม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวแค่กสิพามุดปลาพายอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ